ปีแล้วก็เพิ่งเพิ่งแต่ง
แล้วของพี่ไหนบ้างตรงไหนบ้างอ่ะ
เพิ่ง ถึงถึงเขตตรงนี้ครับถึงเขตร่องน้ำ ถึงกอไผ่นู้น
ร่องร่องน้ำเนี่ยครับนี่เหรอ
ร่องร่องน้ำข้างหน้านะ
ขอบคุณครับครับผม แก้วก็มีเสน่ห์แก้ว
ก็มันอยู่ในโครงการสันทนาการนะครับ
น้ำร้อนนะเว้ย
เค้กชาเขียวกี่ชิ้นครับผมสี่ชิ้นเลยไหมฮะ
ข้าวกับกูใจกูปีกู
เยอะ
เหมือนกับ
นี่นะ
หมูย่าง คือเรายึดสักสามหมดเนี่ย แต่เท่านี้พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ที่ได้มา
ที่ได้มา
หน้าหลัง
อะไร
อ่ะนางหงส์ใช่ไหม หัวฝั่งนี้ผมว่า
นั่นนี่ใช่แต่ว่านี่คนหน้าหรือหลังด้านด้านหน้าหรือหลัง
ผมว่าผมว่าหัวหน้ามานี่
หน้าไหม
นี่คือนางหงส์ไงนางหงส์
แล้วคุณจะไปเหรอ
เทือกเขานางหงส์นะ เวลาเราขึ้นไปปุ๊บก็จะมองเห็นเรามา โอเคไหมสวนปาล์ม
เราจะมาไม่ได้ทันดีเลย
โอน โอนก่อนว่า แต่ก็เยอะ แล้วก็ไปทำโน้นไปร้อนเยอะนั่นเนี่ยว่าถ้ามันแต่ถ้ามันติด ที่ ได้มาทำร้านกาแฟตรงนี้นะก็คือเนื่องจากมีที่ แล้วก็ location เป็นวิวของนางหงส์ซึ่งซึ่งมองมองแล้วว่าเออมันรู้สึกเงียบร่มรื่นก็เลยแบบตัดสินใจก็มาเปิดร้านที่นี่เนื่องจาก อืมงานอย่างอื่นงานฟรีแลนซ์พวกนี้ก็คือเริ่มน้อยลงแล้วก็ น่าจะกลับมาอยู่ใน ในป่าบ้าง นะฮะ ก็ location วิวความเงียบสงบ นะฮะ โดยหลักๆลูกค้าโดยส่วนมากที่มามานั่งกินกาแฟก็คือเขาได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เสียงนกเสียงกา อ่าบรรยากาศฝนตก อ่า เสียงก็คือเสียงเสียงเสียง engine ไม่มีอะฮะ มีน้อยถึงมีก็มีน้อยมากก็คือมันเสียงธรรมชาติล้วนๆไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิด ท่านไหนที่ชอบความเงียบสงบ บ้านป่านิดนึงไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เชิญชวนมานะครับ จะได้ความร่มรื่นบรรยากาศเป็นส่วนตัวแล้วก็มันสามารถที่ คุณสามารถที่รีแลกซ์ได้ ยาวๆอะไรประมาณนั้นนะ